ปังแมนครับผม ที่ปรึกษาการขายอีซูซุอึ้งง่วนไตสาขาพุทธมณฑลสายสี่ครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ช่องปังแมนอีขายรถอีซูซุป้ายแดงนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับปังแมนพามาดูรถหนึ่งคันนะครับผมเป็น isuzu สเปคแคปนะครับ เอส ดี เอ นะครับราคาเพียง หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้นะครับไม่มีค่าสีขาวนะครับเพราะว่าจะเป็นสีขาวเดิมๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถนะครับใช้เงินออกรถน้อยแล้วก็ผ่อนสบายๆนะครับปังแมนจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ครับใช้เงินออกรถน้อยแล้วก็ผ่อนสบายด้วยนะครับผมออกง่ายด้วยนะครับออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่ารับเหมาก่อสร้างนะครับจัดเอกสารกับปังแมนได้เลยนะครับผ่านง่ายแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ หนึ่งจุดเก้า แต่สเปคที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมผมมองว่าตอบโจทย์กับลูกค้าที่กำลังมองหารถตัวเริ่มต้นนะครับผมสเปคค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคมีอะไรบ้างนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านในก่อนเลยนะครับผมตัวนี้ ตัวเริ่มต้นนะครับก็ให้สเปคมาปังแมนมองว่าคุ้มค่าการใช้งานเลยครับผมด้านในนะครับผมหน้าจอนะครับให้หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วเลยนะครับรองรับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับลูกค้าสามารถเปิดเพลงเปิด YouTube สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับยังไม่พอนะครับที่พวงมาลัยนะครับผมยังเป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับผมตัวนี้แค่ตัวเริ่มต้นเองครับให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะแล้วครับลูกค้าสามารถควบคุมมัลติฟังก์ชันได้จากพวงมาลัยเลยนะครับผมและยังไม่พอครับเวลาลูกค้าถอยจอดนะครับหน้าจอตัวนี้มีกล้องถอยให้ด้วยครับลูกค้าเวลาถอยขนของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาถอยจะช่วยความปลอดภัยให้เลยครับเพราะว่าตัวนี้มีกล้องถอยมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วครับปังแมนมองว่าคุ้มค่ามากๆครับในการใช้งานเวลาลูกค้าขนของได้จะมีกล้องถอยช่วยระบบความปลอดภัยเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่ารับเหมานะครับตัวนี้นะครับตัวเริ่มต้นใช้เงินออกรถน้อยมากๆนะครับแล้วก็ผ่อนสบายด้วยนะครับผมปังแมน ยินดีจัดเอกสารนะครับจัด จัดง่ายด้วยนะครับผ่านง่ายด้วยแล้วก็ปังแมนนะครับมีส่งรถทั่วประเทศเลยนะครับผมลูกค้าสามารถติดต่อปังแมนมาได้ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวปังแมนจะแปะ คิว อาร์ Code ไว้ครับสามารถติดต่อปังแมนได้เลยครับหรือโทรได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ปังแมนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ